เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกม Pokemon Omega Ruby นะครับ Randomizer Nuzlocke นะครับโลกเพี้ยนๆใน part ที่ 25 นะครับตอนนี้ตอนเช้านะครับก็โอเคงั้นเราก็จะบินนะฮะเราจะบินนะครับกลับไปที่เมืองสเลดพอร์ตนะครับเพราะว่าเจ้าแม็กซี่นะครับหัวหน้าแก๊งแม็กมานะครับได้บอกใบเอาไว้ไม่บอกตรงๆเลยนี่หว่าอ่ะบินเลยครับ เจเจงกี้พาบินครับ เป็น airline ของเจ๊เลยครับเราทัวร์อยู่แค่คนเดียวโอเคอ่ะมาที่สเลดพอร์ตซิตี้นะฮะงั้นเราก็จะเอ้ยด้านล่างมีมอนด้วยอ่ะ มีนัทเทรเอ้ยมันมีร่างอันนั้นร่างสองของมากิระป่ะ อ่ะคุณจอยครับฝากด้วยครับ ยิวให้หน่อย ไม่เจอกันนานแล้วคุณจอย โอเคขอบคุณมากครับ กลับมา งั้นออกมาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ โอเคแล้วปั่นจักรยานครับไปที่ท่าเรือกันเลย เจอท่าเรือแล้วครับ ใช่แล้วด้วยเหตุนี้ทำให้การขนส่งใบ5แฉกลุล่วงไปด้วยดีวิเศษสุดๆไปเลยกัปตันขอบคุณมากที่สละเวลาที่เสพมาบอกเรื่องดีๆให้กับพวกเรา หวังว่าเราจะได้สิ่งดีๆจากกัปตันอีกเราจะได้ข่าวนี้ขึ้น top แน่ๆเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันได้ออกรายการทีวีเนี่ยช่างเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นจริงๆเธออีกแล้วเหรอดีใจที่ได้เจอเธอ เราได้ค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ครั้งล่าสุดที่ทะเล ที่ถ้ำใต้น้ำบนถนนหมายเลข128น่าจะเป็นที่หลับไหลของโปเกมอนในตำนานแน่ๆเลย กัปตันสเติร์น คุณได้ยินเสียงฉันไหมพวกเราแก๊งแมกมาได้ควบคุมเรือดำน้ำของคุณไว้หมดแล้วไม่นะอย่าเอาเรือฉันไปฉันอุตส่าห์จัดโปรโมชั่นซื้อ2แถม1มางบตั้ง36,000 ล้านเยนเชียวนะ งงกันเป็นแถบงงอะไรกันวะเฮ้ยได้ยินเสียงนั่นไหม มันมีเสียงคนใช้โทรโข่งอยู่ ที่ไหนกันคุ้นๆนะ อ๋อ มันมาจากท่าเรือนี่หว่าเรือดำน้ำของประชาชนเฮ้ยเจ้าหนุ่มโทษทีนะแต่ช่วยมากับฉันหน่อย ได้เลยครับท่านผู้นำ ตอนนี้เราเข้ามาที่ท่าเรือแล้วนะครับเจ้าพวกนี้คนเดียวกันกับพวกที่เจอในพิพิธภัณฑ์นี่หว่า เจ้าเด็กนี่มันติดตามฉันแจ้เลยนะฉันนับถือแกจริงๆฉันมีความพยายามอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครหยุดยั้งฉันได้แล้ว ตอนนี้ทุกอย่างก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วด้วยซ้ำแล้วพวกเราก็ใกล้ความจริงที่จะเจอโปเกมอนที่หลับไหลเป็นเวลานานถึง1,000 ปีบอกลาการเสพหลุมสุดท้ายของแกได้เลยตอนนี้กลับใจยังทันนะองค์กรของเราเนี่ยมีโรงงานยาสูบแน่นอนว่าจะมาทดแทนความสุขให้กับพวกแกแน่นอน อยากลิ้มอยากลองมาชิมที่ฐานของเราได้ เฮ้ยไอ้อ้วน บอสครับบอสผมมีชื่อครับว่าไงครับบอส แม่งมีการเอาสินค้ามาสู้ด้วยนะ อ้าวมันเรียกอะไรวะเมื่อกี้ไม่นาน Sir yes sir เดี๋ยวพวกฉันต้องไปก่อนนะเดี๋ยวต้องไปโปรโมทที่อื่นก่อนฝากด้วยล่ะเจ้าหลิวล้อ โอเคเขาก็ หนีขึ้นเรือดำน้ำนะครับมูลค่า36,000 ล้านบาทนะครับอ่ะอันเราก็ต้องเจอกับลูกน้องริ้วล้อของแก๊งแมกมานะครับอ่ะมาดูกันครับสลับ คนแรกนะครับเจอใครครับเจอโอ้ยเขาส่งอีวาร์ลงมาครับ อีวาร์เฮ้ยจำได้ว่าตัวนี้อีวาร์เนี่ยมันเคยใช้ท่า Precipice Blade อยู่ ตัวเดิมปะวะเนี่ยเลเวล54ครับน้องเฟียกลับมาครับงั้นเราก็จะส่ง บิ๊กบอสแล้วกันครับผมคิดว่าเขาน่าจะใช้นะ น่าจะมีท่า Precipice Blade อ่ะบิ๊กบอสลงมาครับเจอธาตุดินก็ไม่เป็นไรหรอกนะ Power Swap ครับ โอ้โหท่านี้เหรอ อ่ะไม่กลัวอยู่แล้วเว้ยอ่ะถอนมีพิโรธไปครับ โอ้โหไม่ตายแม่งถึกมากเลยอะ Weak Armor ครับลด defense ตัวเองครับแล้วเพิ่ม speed ครับ นั่นไงนั่นไง Precipice Blade ครับ รับได้อยู่แล้วใช่ไหมบอสใช่ครับบอสบอกบอสยืนได้อยู่แล้ว อย่างนี้ชิวๆอยู่แล้ว เอาไปแล้วลมหายใจมังกรครับ เรียบร้อยครับสำหรับอีวาร์ก บิ๊กบอสที่เราแข็งแกร่งจริงๆครับ สงสัยผมต้องเอาบิ๊กบอสมาถล่มไอ้นี่แล้วล่ะถล่มแก๊งแม็กมาแล้วไหมเนี่ย โอเค มาอีกคนนึงก็ว่ามาจะส่ง B1 B2 ก็เข้ามาเลย มาคนต่อมาเลย แม่นางว่าไงครับมี2ตัวครับส่งเจ้าชนรัวลงมาครับ เป็นโปเกมอน ไฟผีนะครับ จะสู้ก็ได้นะแต่ผมกลัวธาตุไฟมันตีน้องเฟียตายเนี่ยสิเปลี่ยนตัวอ่อนนะครับแล้วก็ส่ง บิ๊กบอสลงมาครับ งานนี้บอสออกได้ออกบ่อยแน่นอน บิ๊กบอสครับมารับไฟหน่อยผมว่าเขาน่าจะพ่นไฟนะ โอ้ไฟบ้ามาครับไฟมอนจีครับ โอ้เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรโอ้โหติด burn ติด burn อย่างนี้ธรณีพิโรธมันก็ลบไปครึ่งหนึ่งดิอ่ะลองดู มาธรณีพิโรธไปครับเป็นไง โอ้โหครึ่งหลอดว่ะ มีลุกครับห้ามเปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเอ้าเขาไม่ใช้ท่าโจมตีท่าผีมาตีเหรอ ถ้าเกิดตีผีมาก็น่าจะแรงกว่านี้นะอ้าวเวรกรรมเสียเบอร์รี่อีกอุตส่าห์ให้บิ๊กบอสถือไว้กินแบบตอนแบบหน้าสิวหน้าขวาน เอาไม่เป็นไรครับอ่ะอีกรอบนึงครับธรณีพิโรธไปครับ เป็นไงครับโคมไฟนรก ไอโคมไฟนรก เรียบร้อยครับ โอเค EP ให้เยอะเหมือนกันนะน้องเฟียครับเรียกว่า39ครับ ติด burn ไปบิ๊กบอส บิ๊กบอสนี่ติดทุกอย่างอ้าวมีตัวหนึ่งเหรอเออว่ะลืมเลยแลนโดเหรอโอ้โหแลนโดว่ะเอองั้น เอาไงดีวะเนี่ยแลนโดงั้นเปลี่ยนเป็นเจยังกี้แล้วกันครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกร่างหนึ่งเป็นร่างที่มี Intimidate นะ อ่ะเจยังกี้ลงมาครับ มาแลนโด โอ้โหร่างเมฆว่ะมันไม่ใช่ อีกร่างหนึ่งอีกฟอร์มหนึ่งIntimidate ไปครับ แล้วก็จะท่า Dragon Claw ไปครับ Dragon Claw เออเป็นไงโหถึกว่ะครึ่งหลอดเหรอมีเบอร์รี่เหรออะไรอ่ะอ๋อเพิ่มเลือด Sitrus Berry หรือเปล่าเอาไม่ใช่เพิ่มเลือด10อะไรอ่ะท่านอันนี้ท่าอะไรอ่ะ ต้องกันคลีเหรอ อ่ะ Dragon Claw ไปครับ เออต้องได้อีกฮิตนึงอ่ะ อะไรเนี่ยท่านี้มัน Shatter โอ้ยมันแรงจังวะ อ่ะเราต้อง Claw อีกรอบหนึ่งครับ นี่นะ เรียบร้อย โอเคครับปาเกียร์เลเวล36ครับ โอเคก็ผ่านมาได้นะฮะสองคนนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะไอ้พวกนี้มันแค่ริ้วล้อ Mission complete ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วพวกเราจะกลับไปที่ฐานลับแล้วกลับไป test สินค้าตัวใหม่ของบอสกันใช่ใช่ใช่เรารอไม่ไหวแล้วเราอยากไปดูความคืบหน้าจริงๆ โอเคโอเคเอาไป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  อะไรกันอาชญากรทางเศรษฐกิจชัดๆเขาจะทำอะไรกับเรือดำน้ำของฉัน ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้นำเอ้ยไม่ใช่กัปตัน อย่าบอกนะว่าพวกนั้นจะเอาไปปลุกโปเกมอนในตำนานที่หลับไหลอยู่ในทวีปนี้ โอ้บูโทษทีนะแต่เรือดำน้ำฉันถูกขโมยไปอ้าวไหนบอกว่ามี2แถม1ไงบ้า มีลำเดียวใครบอกว่ามี2ไม่ใช่ไม่มี เอาเถอะช่วยโลกของเราด้วยแล้วกันนะที่ฐานลับมันน่ะนะได้ไหม ไม่อ่ะผมไม่ช่วยอ่ะ อ้าวไม่มีบอกให้เปลี่ยนใจนะถ้าเกิดจะมาบอกโอเค ถ้าผู้นั้นครับผมเปลี่ยนใจแล้วครับ โอเค เราก็ถูก warp มานะครับมาที่เมืองลิโกซิตี้นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับภารกิจของเราก็คือมุกเอ้ยไม่มุกบุกดิบุกไม่ใช่มุก บุกนะครับไปที่ฐานของแก๊งแมกมานะครับ ซึ่งอยู่ทางขวาบนของเมืองนะครับก็ต้องใช้ท่า Surf เอา อันดับแรกนะครับก็เหมือนเดิมครับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน ผมว่าคลิปนี้เราอาจจะลุยฐานลับของเกมมากๆไม่หมดนะ เดี๋ยวคลิปอีกน่าจะมีอีก part หนึ่งนะครับน่าจะเป็น part ที่26น่าจะบุก ของฐานแก๊งแมกมาครบเลย อันนี้จะบุกแบบแซมๆหน่อยละกันดูแค่เฉพาะชั้นนี้อะไรอย่างนี้ อ่ะ อยู่ไหนครับคุณจอย เลเวลมันห่างไปว่ะ อยากเก็บเวลเนี่ย แต่ไม่รู้จะเก็บที่ไหนอ่ะเลเวลมันห่างหมายถึงว่า เก็บได้นะแต่ว่าเลเวลมันพอๆกันอ่ะผมต้องการเลเวลแบบ50อย่างเงี้ยจะได้เปลี่ยนตัวมารับเลเวลอ่ะ เสียดายจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราออกมาทางด้านขวานะครับ เอ๊ะตรงนี้มีหินนี่หว่าใช่มันมีโปเกมอนอยู่นี่ เอาเวรกรรมไม่มี Rock Smash Rock Smash มันอยู่ที่ female อ่ะไม่มีใครใส่ Rock Smash ค่อยใช้แล้วกันตอนนี้ยังไม่ใช้ งั้นเราเดินขึ้นมาข้างบนเลยครับ ใช้ท่า Surf เลยครับตรงนี้ มาดูครับว่าสลับเมืองนี้จะเจอตัวอะไรครับผมอยากรู้มากเลยอ่ะตัวอะไรอ่ะสิ่งนี้ไม่คุ้นเลยว่ะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เคยเจอนะ ตัวอะไรเอ่ยขอดูหน่อยแล้วกันนะ อ่ะมาดูครับสลับโปเกมอนตัวนี้นะครับในเมืองของลิลิโกนะครับเจอกับตัวอะไร เจอกับโอ้อโบมาสโนครับเป็นโปเกมอนพืชแล้วก็น้ำแข็งครับ มี ability Snow Warning ด้วยโอ้โหครบเครื่องมากแจ่มมากเลย ดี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 เหมือนกันจะได้เอามาใช้อ่ะ Hypnosis ไปครับโอ้ไม่โดนว่ะแม่งหลบได้ คัตเตอร์ใบไม้มาครับไม่เข้าเท่าไหร่ครับ แม่งโดนลูกเห็บตีอีก อ่ะแต่ถ้าฟีไทยว่าโอ้ยเกือบตายเกือบตาย อะไรไม่เข้าไม่เข้า ตอนนี้มันเลือดแดงนะแต่มันไม่โดนน้ำแข็งเพราะมันเป็นธาตุน้ำแข็งงั้นเราก็จะ ใช้ท่าหลับนะครับให้มันหลับ Icy Wind โอ้โห ถ้าโอเคนะมันต้อง support มากเลยอ่ะ Icy Wind ลด speed นะครับเป็นเอฟเฟกของท่า Icy Wind เป็นท่าโจมตีแบบหมู่อ่ะ Hypnosis รอบนึงครับไม่โดนว่ะ เอาเลยครับ speed ช้าแค่ไหนแต่แกต้องหลับอยู่ดีอ่ะ นี่ผมจะโดนลูกเห็บกัดตายไหมเนี่ยเฮ้ยเรามีเบอร์รี่เรามีเบอร์รี่ อะไรโอ้โหเบอร์รี่ซิตัสนี่ว่าเสียดายจังเลย ไม่ปลูกคืนนี่นะเราเนี่ยโดนแล้วครับท่าหลับ เฮ้ยลืมเลยว่ะมันมี ability นี่ว่ะ Bad Dream จะตายไหมเนี่ย ลืมอีกแล้วว่ะ ตอนนั้นก็จะจับก็ลืม ability ของน้องเฟีย Bad Dream ครับโอ้โหเกือบตายครับเลือดแดงปิมๆโอเคงั้นเราจะเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็ส่งบิ๊กบอสลงมาครับ บิ๊กบอสครับกลัวกันมันตื่นแล้วกันแล้วค่อยติดชาแล้วกันนะ บอสอีกแล้วเหรอ <laughs> อีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับบอสอยู่ตอนนั้นน้ำแข็งก็ไม่โกยแล้วเลยว่าเขาห่างกันเยอะ อ่ะ Ultra Ball ไหมครับมี22ลูกครับลูกเดียวก็พอครับ จากประสบการณ์นะครับติดสถานะแล้วก็เลือดแดงอย่างนี้ครับไม่มีรอดครับไม่เคยรอดสักตัวหนึ่ง นั่นแหละครับเรียบร้อยครับ โอเคครับอโบมาสโนครับก็เป็นของเราแล้วครับ1ตัว นี่ก็เป็นโปเกมอนธาตุน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่2ตัวแรกเป็นตี3โอเคงั้นเราตั้งชื่อให้กับมันว่า ไอซี่แล้วกันนะ ตั้งง่ายๆแล้วกันตะกี้เจอไอซี่วินตั้งไอซี่แล้วกัน อ่ะไอซี่ครับ ชื่อแม่งโคตรตุ๊ดเลยไอซี่ ตัวผู้ด้วยนะ โอเคได้มาแล้วครับงั้นเราก็จะบุกเข้าไปที่ฐานของแก๊งแมกมากันเลยอันนี้เป็นฐานลับนะครับที่แมกมาไฮเอานะครับ งั้นเราก็มุ่งขึ้นมาบนเลยครับ โอเคเฮ้ยผมว่าล่างเฮ้ยมีแรงโดด้วยใช่ป่ะเงาตรงขวาบนอ่ะว่าจะใช่นะ เอาไปครับเราไปที่ทางแรกอะไรวะมีที่ว่าหนึ่งที่สองที่อ่ะไม่ว่าตรงทางขวาไม่รู้ว่ามันปวดออกผมยังทางว่าได้นักเก็ตมาครับไอเทมเอาไว้ขายของ ก็ดีก็ดี สู้ไหมครับ ไม่สู้ ตรงนี้น่าจะยาวนะคือผมจำเกี่ยวกับช่องทางการไปมาไม่ได้อะไอตรงนี้ตรงฐานลับมันอะตอนแรกตอนผมเล่นแรกๆคือผมก็มึนนะจำไม่ได้เหมือนกัน อ้าวเฮ้ยอยู่นี่เว้ย เอาไม่สู้นี่หว่าโถนี่สู้ไหมอ่ะสู้มา เจอคุณยายครับ โอ้โห Diancie ครับเอาแล้วไงงานหยาบมาแล้ว Dragon Slayer Dragon Slayer ในตำนาน Diancie โอ้โหนี่มันปราบอสจิได้เหมือนกันนะเนี่ย อสจิคือมันตีไม่ได้อ่ะมันเป็นหินไง แล้วอสจิก็บางนะผมว่า Diancie มันดีบางหรือดีบางไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน งั้นเปลี่ยนอ่อนครับแล้วก็ส่งเจยิงกี้ลงมาครับ เผื่อเขาจะเล่นสายกายครับ Intimidate ไปครับโอ้โหเป็น clear body อีกบ้าจิกโอ Dazzling Gleam ไม่เจ๊ โอ้โหเจ๊เกือบตายครับเอาละงานหยาบแล้วเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหแพ้ Fairy โดนเท่าหนึ่งตัวมีแค่ด็อกกี้อสจิอ่ะด็อกกี้ช่วยหน่อย มันเล่น Dazzling Gleam ว่ะ ด็อกกี้บอกหน้าที่เราก็มาถึงเมื่อเจอ Fairy Dazzling Gleam มาครับด็อกกี้รับไว้ด็อกกี้ ด็อกกี้ครับลบประมาณเกือบ50ครับ อ่ะ Spark ครับใส่ไปที่ Diancie ว่าไงช้าดิไม่ช้าว่ะ Dazzling Gleam ครับ โอ้โหสงสัยงานนี้มีศพแน่เลยว่ะ โหเจอ Fairy แม่งมีหินด้วยอ่ะ Spark ครับมันมี Diamond Storm ป่ะเนี่ย นั่นลาติชามาต้องอย่างงี้ Moonlight โอ้พระเจ้า Moonlight โอ้แล้วชาติไหนมันจะตีจบวะเนี่ย โอ้เพิ่มเลือดให้ตัวเองครับ บ้ามาก ไงดิวเนี่ยอ่ะ เองเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเลือดเหมือนกันเว้ยอ่ะใช้ด็อกกี้ตีเนี่ยแหละ ยังไงดีวะเนี่ยถ้าเกิดมัน Moonlight อย่างนี้เรื่อยๆก็แพ้ดิ Dazzling Gleam ครับ ถ้าเกิดมันติดคลิปขึ้นมานี่ก็แย่เนี่ยคือมีความหวังเดียวครับให้มันติดชาครับ ไม่ไหวครับผมว่าต้องเสี่ยงดูว่ะอ่ะบิ๊กบอส นายคือของทีมแล้วล่ะ นายเป็นสุดยอด Fairy Slayer จะได้ชื่อนี้หรือเปล่าบิ๊กบอส Fairy Slayer อ้าว Diancie ติดชาครับขอบคุณมากด็อกกี้ จังหวะนี้แหละ ธรณีพิโรธ ไปเลย ฆ่ามันฆ่า Fairy ให้หมด นั่นละเรียบร้อยครับ Diancie ครับโอ้ดีนะที่เป็นธาตุหินครับ โอ้เกือบไปแล้วครับโอ้ EP มา 3,000 เยอะมากครับน้องเฟียครับเลเวล40ครับด็อกกี้ครับเลเวล53ครับอิ่มเลยทีอาซาจิครับเลเวล60ครับ ตัวต่อไปครับเป็นสกอร์ลูปี้นะฮะ โอ้โปเกมอนธาตุอะไรวะ พิษกับมือปะ จำไม่ได้อะผมจำได้แค่ดาเปียนอะ ส่วนน้องเฟียลงมาครับ ใช่ป่ะพิษกับมือปะ งั้นเปลี่ยนตัวอ่อนนะครับแล้วก็ส่งอาซาจิลงมาครับ เดี๋ยวเราจะสอยคางมานะฮะ อ่ะ เปลี่ยนตัวออกครับมาอาซาจิ อาซาจิมาแล้ว Attack Order ครับเป็นท่าโจมตีแมลง ไม่เข้าไม่เข้าเราเป็นไฟเราเป็นไฟ มา Sky Uppercut นี่นะ อ๋อไม่เสียงไปเงี้ยเอาไม่เข้าเหรอเป็นอะไรอะแมลงเหรอโอ้ยเอ้ยโบไซชิป โบไซ โอ้โหแสงวาบเลยโอ้โหไม่เข้าเท่าไหร่ไม่เข้าเท่าไหร่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ยทำไมท่าแปลกๆวะเนี่ยอ่ะเบลสทีมครับมันมาเป็นแมลงอ๋อเป็นแมลงไอ้นี่แมลงมืดเอ้ย ไม่ใช่แมลงแมลงพิษแมลงพิษ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้เกือบไปละ เกือบตายแล้วเกือบโดนไอ้นี่ละ Dragon Slayer ครับ DNC โอเคมาอีกคนนึงครับอีกคนนึงเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน อ่ะ ว่าไงครับเจ้าชิง เป็นโปเกมอนไฟฟ้านะครับอ่ะน้องเฟียครับสู้ได้ปะหรือว่ามันห่างหรือเปล่าลืมใกล้เลยนะตอนนี้40แล้วนะใกล้จะ50แล้ว อ่ะน้องเฟียกลับมาครับ แล้วเราก็ส่งบิ๊กบอสลงมาครับบอสบอกงานนี้กูออกบ่อยแน่นอน <laughs> พอๆกันแหละแล้วว่างานนี้บอสน่าจะออกบ่อยสุดแล้วเพราะว่า ไม่รู้ดิ คือเราไม่รู้ว่าฐานเนี้ย จะมีศพหรือเปล่านี่ยังมี DNC เลยนะเนี่ยอ่ะเรียบร้อยครับโทนี่พิโรใส่เจ้าเชียงไป โอเค ได้มา500คุ้มไหมวะเนี่ย อ่ะเจยังกี้เขาเรียกว่า55ครับตัวต่อไปครับเป็นเคโรมัสึครับโอ้โหตามมาหลอกหลอนเลยทีเดียวนินคู เป็นร่างแรกของนินคูนะครับเก๊กคุงฮะ งั้นเราเปลี่ยนตัวนะครับเอาพาวเกียร์ลงมา มาดูหน่อย นี่ ส่งพาวเกียร์ลงมาครับเจอกับเคโรมัสึ เปลี่ยนตัวครับ <laughs> ไม่รู้มีท่าอะไรบ้างงั้นเปลี่ยนตัวออกนะครับแล้วก็ส่งด็อกกี้ลงมาครับ เขาน่าจะใช้ท่าอะไรมานี่แหละเอาด็อกกี้มารับเนี่ยจะใช้ไฟฟ้าตี ว่าไงครับเคโรมัสึใช้ท่าอะไรเอ่ย Origin Pulse โอ้โห นี่เป็นท่า signature ของ เกนชิไคโอกะ ไม่เข้าครับด็อกกี้ด็อกกี้ยืนไหวยืนไหวด็อกกี้ยืนไหวสปาไปครับนั่นแหละใส่กบครับ เรียบร้อยครับเคโรมัสึ โอเค ผมว่าแค่นี้ผมก็รู้สึก ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ตื่นเต้นจริงๆ เจอท่าอะไรเนี่ยเมื่อกี้อันนี้ผมกำลังบุกฐานแก๊งแมกมาอยู่นะเนี่ยงั้นเราจะกลับก่อนนะครับผมไม่รู้แก๊งแมกมามันจะมีอะไรบ้างอ่ะดูสิเจอนะเจอ Diancie นะฮะเจอท่าโบสไต เจอ Origin Pulse มีอะไรอีกอะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไรบ้างนะครับเนี่ยเห็นป่ะด้านล่างนะ เรายังมีโอกาสจับได้นะไม่รู้จะเจอกับตัวอะไรบ้าง ในฐานลับของแก๊งแมกมาแต่ว่าไอ้ตรงด้านขวาเนี่ยมันคือตรงเจอตรงน้ำนะแต่เราไม่เจอบนบกเนี่ยเจอตัวอะไรบ้างก็จะเสี่ยงยังไงดีอะเอาไงอยากให้ผมจับแก๊งแมกมาตรงไหนดีตรงบนบกดีหรือว่าจะเจอในน้ำดี เดี๋ยวให้เพื่อนๆโหวตเอาละกันนะครับว่าอยากให้ผมจับในน้ำหรือบนบกดีเอ้ยบนบกน่าจะมีนะตรงที่ มันเหมือนนี่ป่ะเหมือนแก๊งล็อกเก็ตป่ะที่แบบว่าเหมือนไอเนี่ยไอระเบิดอะ ไอตัวระเบิดแบบว่าให้เหมือนพลังงานไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีให้จับฟรีนะ โอเคครับก็กลับมาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็ขอฮิวหน่อยครับคุณจอยโอเคครับก็สำหรับคลิปใน part ที่ 25 นะครับก็จบลงแล้วนะครับแล้วเราก็อย่าลืมนะฮะก็ พรุ่งนี้นะครับอาจจะลงช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีภารกิจนิดนึงฮะอาจจะเผลอๆวันมะรืนนี้ด้วยซ้ำนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับก็อย่าลืมโหวตกันนะครับทางขวาบนนะครับว่าให้จับบนบกหรือว่าในน้ำนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ครับใน part ที่ 26 ครับสวัสดีครับ